ม
มันเบิดประกันค่อยเรียกผมว่ะ
อืม ส่ำกัน
ครับ อ่ะ
เรียกประกันก็เรียกนี่ก็ส่ำกัน
<laughs> ครับ สวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมแอร์ Daikin Inverter นะครับ มีปัญหาเปิดทำงานแล้วไม่เย็นนะครับ โอเค เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่นะกาบอกใช้มาสามปีนะครับ ประหยัดไฟเบอร์ห้ารุ่น เอฟ ที เค ซี หนึ่งสอง อาร์ วี สอง เอส นะครับ โอเค ขอเปิดกันนะรีโมทก็ตัวนี้เป็นตัวหน้าตา เป็นใหม่นะใหม่ใหม่ เปิดนะครับ ตัวนี้มี จับการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ โอเคเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมเรา ก่อนหน้านี้ก็มีช่างมาเช็คโค้ดแล้วนะก็ไม่ขึ้นอะไรนะครับ มีปัญหาคอยร้อนทำงานแต่ไม่เย็นเห็นว่า เดี๋ยวใช่ไหมลองเช็คโค้ดด้วยกัน กด cancel แช่ไว้นะครับ ศูนย์นะครับ ดูซิมีโค้ดอะไรไหมนะครับ สี่ สาม ไม่มีอะไรนะครับ กด cancel แช่ออกจาก ออกจากโค้ดนะครับอ่ะพี่ก็ตั้งยี่สิบสี่นะครับ โอเคเดี๋ยวใช้มาตั้งไปที่ยี่สิบเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปดูคอยร้อนนะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานนะครับ โอเคมาดูคอยร้อนนะครับ Inverter อาร์ สามสิบสอง อ่าพัดลมหมุนนะครับ อ่านี่นี่ อ่าเสียงพัดลมเริ่มหมุน เริ่ม speed แล้วจับกระแสกัน โอ้โหสายมันสั้นจีแล้วไป อือหือจับกระแสไม่ได้เนี่ยสายสั้น แต่รู้ว่าทำงานนะครับ เสียง speed speed ขึ้นอยู่เนี่ย เดี๋ยว วัดโวลต์ก่อนแล้วกัน ตั้งหนึ่งพันแล้วกันนะครับ วัดขาคำสั่งสองกับสามนะครับ นี่นะฮะสองกับสาม อ่ารุ่นนี้สิบ สิบ ยี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสี่นะครับ สี่สิบห้า สูงสุด Data พันก็มีคอมเพรสเซอร์ก็ยินเสียงเดินนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องแกะนี่ก่อน ปัญหาตอนนี้คือจับกระแสไม่ได้นะ สายสั้นเกินไป อ่ะโอเค สุดท้าย เออใช่ไหมแกะนี่นะ ฝาบน ตอนนี้กระแสอยู่ที่สองแอมป์นะครับ อุ่นๆอยู่ เสียง oscillate ดัง เสียงฮัมเลยนะ นี่นะ บอร์ดรุ่นนี้นะครับ มอเตอร์ก็หมุนแรงนะ รอก่อน speed ถึง มัน speed ไม่ขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้อยู่ สองจุดสองสี่ นะครับ รอแป๊บนึง กระแสพิกัดเท่าไหร่นะครับ พิกัดสูงสุดนี่อยู่ที่ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ ตาสิ้นเปลืองพลังงานก็ สามจุดหกห้า นะครับ สูงสุด สี่จุดห้า ถ้าแค่นี้มันจะเย็นอ่อยๆแอมไม่ speed พี่กด powerful เนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองกด powerful ดูนะครับ อืมแค่นี้เอง ท่อนี้ก็มีเย็นอยู่นะแต่ว่าโล ยังไม่ค่อยฉ่ำ เสียง oscillate นี่ดัง เลยนะ ตรง L ตรงนี้นะฮะ อ๋อวันนี้มีคาปานะครับ อาจจะไมโครแห้งก็ได้นะครับ ก็พยายามล้างแอร์นะรุ่นนี้ อืม กระแสก็ยังอยู่ที่สองแอมป์อยู่นะครับ กดยังพี่
กดแล้วครับ
อ่ะกด powerful แล้วนะ
กดแล้วครับ
ดูแอมป์เพิ่มไหมนะครับ อ่าแอมป์ก็ไม่เพิ่มนะ แสดงว่า speed รอบมอเตอร์ไม่ขึ้นนะครับกระแสอยู่ที่ สองจุดสอง อ่า สองจุดสองเจ็ดสองแปด ปกติถ้าเปิดกด powerful เนี่ย ยังไงต้องแอมป์เพิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะ speed ที่สูงสุด จับสีดำนะครับสีดำ ใส่ไฟต่อถูกไหม โอเคหนึ่งก็เป็นลายนะ เดี๋ยวขอเช็คดูโวลต์นิดนึงนะครับ โวลต์ เอ ซี นิดนึงนะฮะตั้ง เอ ซี เจ็ดร้อยโวลต์ดูนะครับ วัดขาสองกับ หนึ่งกับสองนะครับ จุดนี้นะครับ เช็คโวลต์ไฟด้วย สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะครับ เอ ซี โอเค แอมไม่เพิ่มนะครับเหมือนเดิม เสียง oscillate จากเมนบอร์ดนะครับ โอเคยังไงต้องลองซ่อมเมนบอร์ดดูนะครับต้องแกะเมนบอร์ดดูนะครับ โอเคพี่รบกวนกดปิดรีโมทแล้วก็ปิดเบรกเกอร์เลยพี่ แกะบอร์ดมาซ่อมดูนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคปัญหายังไงต้องแกะเช็คในเมนบอร์ดนะครับเพราะว่ากระแสอยู่เท่าเดิมนะครับ สองจุดสองเก้าสองเจ็ด นี่เอง อ่ะปิดรีโมทแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวรอพี่ก็ปิดไฟแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรื้อตัวเมนบอร์ดมาดูนะครับ อ่ะโอเครุ่นนี้ก็พยายาม ติดด้านหน้านะครับ ให้เปิดฝาออกได้นะครับปัญหาเพราะว่ารุ่นนี้จะมี เกลียวปล่อยยึดตัวเมนบอร์ดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ ถ้าเวลาจะยกบอร์ดออกนะครับ หรือว่ากดตรงนี้ออกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ายกออกมาก็จะง่ายนะครับ ตัว expand ตัวนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตนี้นะครับ โอเคตัวนี้ เทอร์มิเตอร์ โอเคตัวนี้ก็ คันนี้ก็สามารถน่าจะยกออกได้เลยนะครับ ถอดซ็อกเก็ตสายออกได้เลย ต้องเอาเมนบอร์ดนี้ออกมาดูนะครับ เอามาวัดอุปกรณ์ดูนะครับว่ามีอะไร เสื่อมหรือเปล่านะครับ แกะมาแล้วครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะ ไอ ซี Inverter ของมอเตอร์จะอยู่ข้างนอกนะครับ จะเป็นซ็อกเก็ตนี้นะครับ นี่นะ หนึ่งสองสามเจ็ดสายเนี่ยนะตัวนี้ โอเคตัวนี้ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้ ไอ ซี Switching กับเบอร์นี้นะฮะเท่าที่เห็น พอเห็นแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะมาขอแกะดูเมนบอร์ดกันนะฮะต้องถอดนี่ออกนะครับ โอเคครับตอนนี้แกะบอร์ดมาแล้วครับนี่ ไอ ซี ไอ พี เอ็ม นะครับหรือว่า power module ต่างๆนะฮะตัวเล็กๆเองนะครับ ใหม่ๆตัวเล็กนะครับอันนี้หาชิปเช็คกระแสนะครับ เช็คไฟตกหรือไม่ตกนะครับ โอเคแล้วก็ C filter ก็รุ่นนี้ ป้องกันไฟถึงห้าร้อยโวลต์นะตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบไมโครห้าร้อยโวลต์นะครับทนได้ถึงห้าร้อยโวลต์นะตัวนี้ มาห้าร้อยโวลต์ไม่ไม่พังแน่นอน นะครับพอเขาใส่ C มา capa มาห้าร้อยโวลต์นะครับ คือไฟเกินมาก็เกินมาเยอะไม่เกินห้าร้อยโวลต์ก็ก็ไม่ช็อตนั่นเอง โอเคตัวนี้ก็ยี่สิบไมโคร น่าจะมีปัญหา โอเค อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาวัด ตรง capa ดูนะครับ เพราะตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องระบายความร้อนไม่ได้นะครับไมโครจะแห้ง เกี่ยวกับระบายความร้อนอย่างเดียวเราจะ
อืม
นี่นะครับ จะได้เท่านี้ จุดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดอะไรเนี่ย ไมโครไม่ขึ้นนะครับ ปกติจะอยู่อ่ายี่สิบไมโครนะของรุ่นนี้ เขาจะมีบอกอยู่ เป็นคาปาไม่มีขั้วนะครับตัวนี้ เป็น เป็น เอ ซี นะเขาเขียนว่า ดี ซี ไว้งั้นแหละเพราะอันนี้มันไม่มีขั้วถ้าเป็น ดี ซี จะมีขั้วอย่างนี้นะฮะ เป็นบูทไฟนะครับบูทไฟตัวนี้เป็นบูทไฟ ของช่างแมวก็จะมีตัวนี้ เป็นยี่สิบไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์เหมือนกันนะฮะแต่จะตัวใหญ่กว่าของบริษัทนะครับ ของบริษัทจะตัวเล็กๆนะครับของเรานี่ อ่าอย่างนี้พี่บิ๊กครับ ทนทานนานยี่สิบปี <laughs> ใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ <laughs> ของเรานี่แบบเต็มนะอันนี้แบบย่อครับ <laughs> อ่านี่นี่ของของไทยครับอันนี้ของนอกของไทยของไทยพี่บิ๊กครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวถอดออกมาแล้วฮะต้องวัดข้างนอกนะครับ ที่วัดในวงจรนี่ มันไม่ค่อยขึ้นนะครับมันมีติดเคลือบอ่าเหลือ ห้าจุดสามสอง ไมโครนะครับ ตำแหน่งก็อ่า C นี่นะฮะ C สี่ร้อยนะครับ โอเค ชัวร์นะครับยังไงวัดวัดดูก่อนนะครับบางที ถ้าตัวนี้ไม่เสียก็จะเป็นตัว ไอ ซี ไอ พี เอ็ม นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับว่าตัว ไอ ซี ไอ พี เอ็ม เสียหรือว่าคาปาเสียนะครับ ก็ต้องวัดดูนะครับ ถ้าคาปายังอยู่นะส่วนมาก ก็จะเป็น ไอ ซี นะครับ ไอ พี เอ็ม ตัวนี้จะมีปัญหานะครับมีอยู่สองตัวนี้แหละอาการนี้นะครับ ก็วัดดวงแล้วแต่ลูกค้าจะเจอตัวไหนตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะเสียหรือไม่เสียตัวไหนนะครับ
ครับ
โอเคนี่ครับปักกีอะไรไปแล้วนะครับ นี่นะหัวแรงนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ช่างแมวประกอบอีกทีนะครับตัวนี้ซิลิโคนก็ยังไม่แห้งนะครับดูซิลิโคนด้วย ถ้ายังเปียกยังไม่แข็งตัวก็ใช้ตัวเดิมได้นะครับ ถ้าเกิดเขาแห้ง ไม่แฉะไม่อะไรเราก็ใส่ซิลิโคนใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ใหม่ยังใช้ของบริษัทไปนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ โอเคนี่ประกอบไปแล้วนะครับตอนนี้คาปาก็อยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะมาครอบฝาอีกทีนะครับ ให้ดูก่อนว่าอยู่ลักษณะนี้นะฮะ นี่นะครับ ใช้กันลืมไปเลยนะครับ อ๋อยังเหลือสาย expand อ่ะอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยว เสียหมดแล้วนะครับอยู่นี่ ตัวนี้ overload อยู่นี่นะครับ โอเค เช็คให้ดีนะฮะก่อนประกอบ อ่ะโอเคตอนนี้ก็ประกอบไปแล้วนะครับ จับกระแสที่เปิดแอร์ใหม่ทีนะครับ ลองของเปิดเบรกเกอร์ เสียบสายหมดแล้วนะ ดูให้ดี เสียงรีดังแป๊ก กระแสบอลขึ้นศูนย์ เสียง expand ดังแป๊ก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 นะครับ โอเค expansion valve เปิดนะครับ ไฟ แอล อี ดี สีเขียวกระพริบนะครับ ตรงโน้นนะครับ โอเค เริ่มทำงานแล้ว กระแสขึ้นมารีเลย์ดังแป๊กอีกทีนึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดใหม่ ปิด เปิดเครื่องใหม่ก็รอหน่วงหน่อย สามนาที โอเค พัดลมเริ่มหมุนนะครับ กระแสเริ่มขึ้น ศูนย์จุด สี่หนึ่งสี่เจ็ด ปิดเรื่อยๆนะครับ หนึ่งแอมป์ละ มอเตอร์ก็เริ่มรอดจัดนะครับ สองแอมป์ ฟังเสียงนะครับตัวนี้ ก็มี oscillate อยู่ แต่เสียงเสียงความเร็วคอมเพรสเซอร์นะจะเร็ว ตอนนี้สองแอมป์อยู่นะครับ ที่เปิดเอ่อ powerful เปิดเทอร์โบทีนะครับ จะได้ไม่ต้องรอรอบนาน มีเสียง oscillate อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ครอบฝา ตอนนี้อยู่สองแอมป์อยู่นะครับ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวต้องดูท่อนะครับ ครับ สามหุ่นยังไม่มีนะฮะตัวนี้เป็นสองกับสามนะครับ นี่แรงไฟมันจะมากกว่าเดิม รอรอแป๊บนึงนะครับรอรอบ สองแอมป์อยู่ ไฟมาถึงดิอ่ะตอนนี้ท่อเริ่มเริ่มเริ่มฉ่ำนะครับสองหุ่น สามยังไม่มานะฮะย้อนกลับยังไม่มี ตอนนี้เริ่มมี มีไอความเย็น ก็รอรอบอยู่นะครับต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งนะฮะดูความร้อนตรงนี้นะฮะต้องทั่วถึงนะครับ ท่อเริ่มฉ่ำนะฮะสองหุ่น นี่นะ ตอนนั้นนี้จะไม่ฉ่ำนะครับรอ รอรอบอยู่นะครับ รอรอบ อ่ะมาดูท่อนะครับ อ่ะตอนนี้ท่อโลเริ่มฉ่ำนะครับ นี่นะ ถ้าไม่ฉ่ำก็ดูที่คอยเย็นนะครับตันฝุ่นหรือเปล่านะครับ อืมฉ่ำนะครับสองหุ่น สองหุ่นสามหุ่นฉ่ำนะครับ ถ้ามันเย็นอย่างนี้ก็อย่างนี้เย็น แต่ว่ายังไงต้องรอรอบนิดนึงนะครับ ตัวนี้อาจจะเขียนโปรแกรมไว้นะครับ รุ่นใหม่ๆจะนานหน่อยอ่ะโอเคครับตอนนี้ speed แล้วนะครับ กระแสขึ้นมาที่สี่แอมป์แล้วครับ ต้องรอหน่อยนะประมาณสิบนาทีอยู่ อ่ะขึ้นที่ห้าแอมป์นะครับ สี่จุดห้าโอเค สี่อ่าเกือบหกแอมป์นะครับ ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยน capa ไปแล้ว มันสามารถเขาสามารถ boost ไฟ อ่า speed อ่าไม่เกินหกแอมป์นะครับ ห้า ห้าจุดสี่แปดห้าอ่าสี่ ห้าจุดห้าศูนย์นะครับ อ่า สูงสุดเขานะครับ อ่า สี่จุดห้า นะอาจจะเกินเพจหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ speed อยู่ความเร็วสูงสุดอยู่นะครับแล้วก็ ถ้าเขาเย็นแล้วก็จะ drop ลงนะครับก็จะเหลือประมาณสองจุด เหลือประมาณสองแอมป์หรือหนึ่ง อ่าไม่เกินสองแอมป์หรือ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ถ้าเย็นจัดแล้วนะครับ โอเคแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผ่านนะครับ speed สูงสุดละ ในห้องนี้หนาวแน่นอน นะครับถ้า speed ได้อย่างนี้นะครับดูจากท่อ แรงอัดและย้อนดูกลับนะครับฉ่ำเงี้ยก็ผ่านนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับผ่านนะครับ ไอ ซี ไม่เสียก็รอดไปนะครับแล้วแต่ดวง นะครับ ถ้า ไอ ซี เสียก็ต้องรอสั่งอะไรอีกทีนะครับ โอเคครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน โอเคฝากด้วยครับยังไงก็พยายามล้างแอร์ทุกๆหกเดือนนะฮะ Daikin Inverter R สามสองนะครับ